สวัสดีครับ พบกับ Channel เป้าเข้าครัวอีกแล้วนะครับ อ่า วันนี้นะครับมีเมนูอีกเมนูหนึ่งนะครับ ที่ชอบมากตอนเด็กๆนะครับ ก็คือผัดดอกหอมนะครับ คอหมูนะครับ เป็นเนื้อหมู ส่วนสันคอนะครับ คราวนี้เราก็มาเตรียมกระทะก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวอุ่นกระทะให้แห้งก่อนนะครับ ครับ คลิปนี้นะครับจะมีเสียงปั๊มน้ำดังทั้งคลิปเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีที่บ้านใช้น้ำกันนะครับ ถ่ายคลิปพอดีครับผม ก็กระทะเริ่มแห้งดีแล้วนะครับ ตั้งไฟกลางนิดนึงนะครับ เราก็เทน้ำมันลงเลยนะครับ น้ำมันลงนิดนึงนะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับ พริกกระเทียมนะครับ ที่โขลกไว้นะครับ พอหยาบๆนะครับ ก็เจียวครับ เจียวพริกกระเทียมให้หอมนะครับ พยายามอย่าใช้ไฟแรงนะครับ กระทะเราเดี๋ยวจะไหม้ก่อนนะครับ ตามด้วยเนื้อหมูนะครับ ลงไปเลยครับ ผัดกับพริกกระเทียมที่เราเจียวครับ ผัดให้หอมๆเลยครับผม เนื้อหมูเป็นเนื้อหมูสันคอนะครับ วันนี้จะมีความนุ่มนะครับ มีมันแทรกอยู่นะครับ เราก็จะผัดจะรวนนะครับ ให้สุกพอประมาณนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เติมน้ำเปล่านะครับ ลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ผัดคนให้เข้ากันอีกสักหน่อยนะครับ เพื่อให้เกิดความคลุกคลิกนะครับ จะได้ไม่แห้งเกินไปนะครับ เวลาปรุงรส จะได้ไม่ติดกระทะนะครับ ตามด้วยครับ ซอสหอยนางรมครับ แล้วก็ซีอิ๊วนะครับ แม็กกี้นะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็รสดีนะครับ แล้วก็แป้งนัวนิดหน่อยนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยครับ ผัดให้เข้ากันเลยนะครับ ไฟเรายังไม่ได้ปรับเพิ่มนะครับ ก็ยังใช้ไฟกลางอยู่นะครับ เติมน้ำตาลตัดรสชาติอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะเค็มไปนะครับ เพื่อความกลมกล่อมนะครับ นี่เลยครับผม ตามด้วยดอกหอมของเรานะครับ หั่นเป็นพอประมาณนะครับ พอคำนะครับ นี่ครับ แล้วก็สะบัดให้เข้ากันนิดนึงครับ นี่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาพลิกนะครับ ก็เพิ่งเริ่มทำนะครับ ยังไม่ค่อยเก่งมากนะครับ แต่ก็พอทำได้นะครับ นี่ครับผม สีสันนี่น่ากินมากเลยครับ เขียวกับแดงตัดกันเลยนะครับ แต่ว่ารสชาตินี่เดี๋ยวมาลองชิมแล้วก็ปรุงไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆปรุงนะครับ แต่คิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับ ผัดไปเรื่อยๆครับผมนี่ครับ เขย่ากระทะเลยครับ ระวังหกด้วยนะครับ โอเคนะครับ เริ่มได้ที่แล้วครับ ปิดฝานะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ แล้วก็เปิดนะครับ นี่ครับผม โอ้โห กลิ่นหอมมากเลยครับ ตีขึ้นมาเลยครับ หมูก็ยังเด้งอยู่นะครับ หมูยังไม่สุกแห้งมากนะครับ แล้วก็ผัด เครื่องคลุกคลิกให้เข้ากันนะครับ น้ำนี่ เริ่มแบบคลุกคลิกแล้วครับ เริ่มนัวแล้วครับ น่าทานมากครับ นี่นะครับ ได้ที่แล้วนะครับ เราก็ตักใส่จานเลยนะครับ วันนี้นะครับ ได้อาหารที่ชอบกินตอนเด็กๆนะครับ นี่ครับ มีน้ำขลุกขลิกด้วยนะครับ เอาไว้ เวลาราดบนข้าวนะครับ มันจะได้รสชาติที่กลมกล่อมนะครับ ไม่แห้งเกินไปนะครับ จะทำให้เรากินข้าวได้หลายจานนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ ให้กับ Channel เป้าเข้าครัวด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย